จากการเยือนในครั้งนี้นั้นผมอยากจะเรียนว่าเรามีความคืบหน้าเรามีอนาคตนะครับก็ขอร้องกัน นะคนไทยทุกคนวันนี้ต้องมองไปข้างหน้านะครับประเทศไทยเราอยู่ตรงกลาง เส้นทางการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจนะเราน่าจะเป็นประเทศที่รับประโยชน์มากพอสมควรในอาเซียน แต่ถ้าเรามีความขัดแย้งกันต่อไป ไม่เสียสละไม่ลดไม่ละไม่เลิก นะหรือต่อสู้กันเองอีกก็ลำบากนะครับ เพราะว่าการเมืองผมเข้าใจการเมืองคือการเมืองของระบบประชาธิปไตย นะแต่ต้องทำให้ถูกต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมให้เป็นประชาธิปไตยของคนไทยทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนมากหรือเสียงส่วนน้อยแล้วแต่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลต้องดูแล วันนี้นะครับก็ ขอบคุณในช่วงที่ผ่านมาอยากให้ ข้าราชการทุกคนได้ทุ่มเทเสียสละนะครับในเรื่องการทำงานตามนโยบายรัฐบาลในปัจจุบันนะครับไม่งั้นเวลามันจำกัดนะต้องเร่งดำเนินการแล้วก็ อยากให้ทุกคนทำด้วยความเต็มใจพอใจนะอย่าให้ต้องบังคับกันอีกเลยนะไปลงโทษไปตรวจสอบ ดำเนินคดีมันไม่ไหวนะผมว่าหลัง22เนี่ยมันคงจะหยุดได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นภาพรวมเศรษฐกิจในวันนี้เริ่มมีสัญญาณแนวโน้มดีขึ้นแล้วนะครับนักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจจะมาลงทุนมากขึ้น นะทุกๆประชาคมนะครับทุกสมาคมก็มีการพบปะพูดคุยทั้งหมดไม่ว่าประเทศที่อะไรเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์อะไรก็ตามแต่ธุรกิจคือธุรกิจนะเขาก็เดินหน้าที่จะเข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็แต่ขอให้มีเสถียรภาพไม่มีความขัดแย้งไม่มีการประท้วงเขาก็พร้อมจะลงทุนกับเราทั้งหมดนั่นแหละนะ วันนี้จากผลสำรวจผู้บริหารระดับสูงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกกว่า 39 ประเทศนะครับ ก็ในปีนี้ก็ได้จัดอันดับให้ไทยเป็นอันดับที่ 8 ของตลาดที่น่าลงทุนของภูมิภาคในช่วงเวลา 3-5 ปีข้างหน้านี้ด้วยนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนก็ยังคงให้ความสนใจให้ความสำคัญกับประเทศไทย อย่างไรก็ตามรัฐบาลต้องพัฒนาอีกหลายด้านนะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยเฉพาะยิ่งเรื่องเทคโนโลยีความทันสมัย ลดกฎระเบียบที่มันเป็นอุปสรรคนะครับในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ Single Window นะครับวิธีการผ่านแดนที่รวดเร็วอะไรทำนองนี้มีเยอะแยะนะครับที่ต้องปรับปรุงต้องใช้กฎหมายทั้งสิ้นเตรียมการทั้งคนสถานที่กฎหมาย มากมายกำลังดำเนินการทั้งสิ้นนะครับเพื่อเตรียมการรองรับสู่ประชาคมอาเซียนเรามีเวลาจำกัดนะ58นี่ต้องเข้าแล้วต้องเป็นอย่างเขาที่เขาเป็นกันแล้วโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์ทักษะฝีมือแรงงานการใช้ภาษาเหล่านี้ต้องเร่งนะครับสถานศึกษาทุกแห่งเร่งการให้ความรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะครับโดยเฉพาะยิ่ง เกี่ยวกับ สายอาชีวะอะไรเหล่านี้นะเพราะว่าผลิตพวกช่างพวกวิศวกรอะไรเหล่านี้นะต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะครับไม่งั้นเขาก็ให้เป็นแรงงานขั้นต่ำไม่เป็นแรงงานสูงขึ้นไประดับหัวหน้าไม่ได้เพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษากลางนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันการท่องเที่ยวเริ่มดีขึ้นนักท่องเที่ยวมามากขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมยอดการจองที่พักในเดือนธันวาคมมีประมาณมากขึ้นหลายแห่งก็เต็มแล้วนะครับการจองเที่ยวบินการจอง โรงแรมก็อย่าให้มีเรื่องกันแล้วกันนะประเทศไทยคนอยากมาหมดนะอากาศดีนะอากาศเริ่มเย็นลงนะภาคเหนือเนี่ย น่าไปเที่ยวผมอยากไปเลยถ้ามีเวลานะมันก็ไม่มีอะตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นจะมีคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากกว่า 25 ล้านคนนะครับในปีนี้และปีหน้าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเรามีการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนได้กำหนดปีหน้าเป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยหรือ Discover Thainess 2015 นะครับ จะส่งเสริมภาพลักษณ์อันเป็นเนื้อแท้ของคนไทย ที่มีรอยยิ้มมีน้ำใจ แล้วก็ มีความเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับ เป็นนิสัยของคนไทยอยู่แล้วผู้มาเยือนมีความสุขนะจะต้องมีความสบายใจถ้าว่ามาเที่ยวผ่านวิถีไทย ทั้งนี้ก็เกิดจากการที่ให้นโยบายไปเรื่องการให้ไปผสมผสานของบริบทต่างๆของไทยให้ได้แม้จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวการท่องเที่ยวนั้นอยากให้ท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นหลักแล้วก็ต่อเนื่องไปประเทศเพื่อนบ้านต้องเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับ เราก็ทำได้น่าจะทำได้ทุกประเทศก็พร้อมจะร่วมมือ เราพร้อมจะสร้างความสุขให้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศที่จะเข้ามานะครับเป็นการแบ่งปันความสุขคืนความสุขให้กับเขาด้วย สถานการณ์อุทกภัยภาคใต้นั้นผมเป็นห่วงนะครับ6จังหวัดภาคใต้ทั้งชุมพรนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงกระบี่ปัตตานีซึ่งมีประชาชนได้รับผลกระทบ 3,573 ครัวเรือน ก็สั่งการทุกหน่วยเข้าไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนนะทั้งเรื่องชีวิตทรัพย์สินผลผลิตการเกษตรเรือเส้นทางสุขอนามัยโรคติดต่อนะครับให้สามารถฟื้นฟูกลับมาใช้ชีวิตประจำวันปกติให้ได้โดยเร็วเพราะฉะนั้นต้องทำต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ไปต่อเนื่องเชื่อมโยงกับโครงการบริหารจัดการน้ำทั้งโลกของประเทศซึ่งรัฐบาลกำลังทำอยู่นะวันนี้ต้องทำตั้งแต่ต้นน้ำ ต้นทางก็คือทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ลำน้ำต่างๆที่ลงมานะครับ ถึงตอนกลาง แล้วก็ตอนท้ายคือภาคใต้จะทำยังไงทั้งการเก็บกักน้ำการพร่องน้ำการระบายน้ำการส่งน้ำ นะ แล้วก็ในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมฝนแรงเป็นทุกปีนะ ซ้ำซากเขาเรียกว่าซ้ำซากแล้วทำไมมันถึงซ้ำซากก็ไปหากันมานะวันนี้ก็ต้องแก้ผู้ที่ได้มันน่าเบื่อนะ พี่น้องแทนที่จะมีความสุขก็ไม่มีนะต้องคอยระมัดระวังทุกปีเพราะปลูกก็ได้เพียงช่วงเวลาหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องเตรียมหนีน้ำอีกช่วงต้องเตรียมอะไร เตรียม รับภัยแล้งเข้าไปอีกนะ รัฐบาลไม่อยากเลยไม่อยากที่จะไป ลดการปลูกการเปิดอะไรของทั้งสิ้นแต่มันปัญหาคือน้ำมันไม่พอก็ต้องไปหาว่าทำไมมันถึงไม่พอล่ะแต่อย่ามาพูดกับวันนี้เลยนะพูดวันหน้าดีกว่าจะทำอะไรกันต่อ ก็ขอให้หน่วยงานได้ตรวจสอบเขื่อนฝายอ่างเก็บน้ำให้มีความมั่นคงแข็งแรงตลอดทางนะครับระบายน้ำให้คล่องตัวผมขอเตือนนะในส่วนของการที่ปล่อยให้คูคลองมันระบายน้ำไม่ออกนะประตูน้ำชำรุดเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันท่วมมาหรือน้ำมากมาน้ำน้อยมาผมจะต้องลงโทษนะทุกประตูน้ำอะไรเหล่านี้นะมันเป็นหน้าที่ของท่านมันไม่พออะไรก็ขอมาพอผมไปตรวจดูปรากฏว่าประตูพังแล้วมันพังได้ยังไงและที่พามาทำอะไรกันอยู่ นะท่อระบายน้ำ คูคลองตันไม่หมดนะตอนนี้มันต้องไปหาทางที่จะพร่องน้ำให้ได้โดยเร็วลงทะเลให้ได้โดยเร็วทำยังไงนะอยู่ในแผนอยู่แล้วแล้วจะเก็บกักน้ำได้ไงในคราวหน้านะครั้งนี้เก็บไม่ทันปีหน้าต้องเก็บได้ถ้าเก็บไม่ได้ก็ คงเป็นเรื่องกันอยู่เหมือนกันแหละนะก็ขอให้ ช่วยกันนะครับระบบเตือนภัยต่างๆเสียงตามสายเครือข่ายวิทยุสมัครเล่นฟังมั้งครับนะครับเวลาเขาแจ้งมาเนี่ยนะเรื่องสถานการณ์ดินฟ้าอากาศนะ ในเรื่องของวิทยุกระจายเสียงเขาช่วยเตือนกันด้วยนะมันมีคำแจ้งของรัฐบาลของอุตุนิยมอยู่แล้วนะ ก็เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องชาวใต้น้ำท่วมหลายครั้งเพราะฝนมาหลายระลอกด้วยกันน้ำส่วนหนึ่งลงทะเลส่วนหนึ่งก็ลงไปใต้นั่นแหละครับนะเพราะฉะนั้นก็น่าเห็นใจแต่เขาปรับตัวมาโดยตลอดแต่ทำยังไงเขาจะต้องไม่ต้องปรับตัวทุกปีทุกปีเห็นใจเขานะครับภาคใต้เนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยสงบเรียบร้อยนักแต่ก็น่าจะต้องดีขึ้นนะครับถ้าเราแก้ปัญหาทั้งระบบได้ ในเรื่องของการระมัดระวังต้องตลอดช่วงนี้นะครับช่วงมรสุมด้วยในเรื่องของ การทำงานของรัฐบาลในเรื่องของสภานิติบัญญัติสภาปฏิรูปก็ดำเนินการอยู่นะครับก็ขอให้ติดตามเรื่องนี้ช่วยไปดูนะด้วยนะครับถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็ขอให้ไปดูในช่องของรัฐสภานะ ถ้าใครที่สนใจกฎหมายอย่าไปคุยกันแล้วไม่มีพื้นฐานความรู้เลยไม่ได้นะเอาใจชอบไม่ได้ไปดูที่เขาคุยอะไรกันกว่าจะออกมาได้เนี่ยเขาถกแถลงกันไปอะไรไปบ้างที่มันไม่ใช่การทะเลาะกันนะผมเห็นเขาก็พูดกันดีมีเหตุมีผลอันไหนที่มันยังไม่ผ่านก็ไม่ผ่านก็ไปว่าต่อไปนะคือถ้าเอาหัวเรื่องมาพูดเรื่องเดียว นะเหมือนเรื่องไปดูจากสื่ออย่างเดียว หน้าปกสื่อหน้าแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่น่าหวาดเสียวทั้งนั้น แต่รายละเอียดดีๆมันอยู่ข้างในนะคุณเปิดข้างในด้วย นะหรือไม่ก็ลงกันให้ครบเอาเรื่องดีๆมาขึ้นข้างหน้าบ้างนะอันนี้ก็ฝากแล้วกัน โครงการดีๆกันคือโครงการรากแก้วนะครับร่วมมือกันอย่างกลมกลืนทั้ง4ฝ่ายสถานศึกษาชุมชนสื่อมวลชน ผู้ใหญ่ใจดีมีวิสัยทัศน์ เราต้องเริ่มการสร้างพลังเครือข่ายทางสังคมในประชุมอาเซมประชุมเอเปกประชุมอาเซียนทั้งหมดพูดหมดนะครับการสร้างพลังเครือข่ายให้ความสนใจเรื่องผู้หญิงเด็กเยาวชนอันนี้คืออนาคตของชาตินะครับเพราะฉะนั้นต้องส่งเสริมเพราะฉะนั้นสถาบันอุดมศึกษาก็ขอให้นำความรู้ความเชี่ยวชาญของคณาจารย์และพลังนักศึกษามาแก้ไขปัญหา พัฒนาคุณภาพของชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับสร้างแนวคิดดีๆใหม่ๆนะ ทั้งในส่วนของเห็นต่างก็ได้ในส่วนของเห็นร่วมมือกันก็ได้อะไรที่มันดีก็ต้องร่วมกันอะไรไม่ดีก็เสนอ อะไรความคิดเห็นออกมาได้ก็มันจะเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็เหมือนทุกประเทศก็เป็นกันแหละแต่ถ้าขัดแย้งมากๆแล้วตีกันนี้มันไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ให้ใช้แนวทางการพัฒนาต่างๆของรัฐบาลนะทุกรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีหลายอย่างนะแล้วก็แนวคิดพระราชทาน ทักษะของปราชญ์ชุมชนนี่ผมให้เกียรติท่านเลยนะครับปราชญ์ชุมชนมีเป็นจำนวนมากแต่เราไม่ค่อยได้เอาท่านออกมาเพราะนี้ผมสั่งให้ทุกหน่วยงานเนี่ยช่วยไปเอาปราชญ์ชุมชนมาขึ้นทะเบียนปราชญ์ชุมชนสิแล้วเราจะดูแลเขาอย่างไงจะเอาเข้ามาร่วมงานกับการทำงานของรัฐบาลอย่างไรได้รับการยอมรับจากประชาชนนะบางทีเจ้าหน้าที่อาจจะพูดไม่ได้มากนักนะประชาชนก็ไม่ค่อยเชื่อถือนั้นถ้าไปร่วมกันได้ก็จะเข้าใจทั้งปราชญ์เข้าใจทั้งผู้นำท้องถิ่นนะมันเป็นการสร้างความร่วมมือสร้างความเชื่อมโยงปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้เกิดสังคมการเรียนรู้นะคิดเป็นทำเป็นนะคิดแล้วก็พูดแล้วก็ทำนะถ้าคิดอย่างเดียว แล้วก็พูดแต่ไม่ทำนี่ไม่ได้ผมทำทุกอย่างนะไอ้ที่พูดเยอะๆจะทำหมดอะนะ นั่นก็อยากให้แก้ปัญหาสังคมอย่างยั่งยืนให้ได้ นะครับ อันนี้รายการที่สำคัญของโครงการรากแก้วมีรายการปั้นฝันเดอะบัณฑิตนะครับทางทีวีช่องนาวทีวี26นะครับทุกวันเสาร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาก็ไปหาดูจากสื่อออนไลน์ทุกแขนงนะครับเป็นเพียงหนึ่งเดียวนะในหลายๆตัวอย่างซึ่งเรียกว่าอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นสื่อสร้างสรรค์แล้วกันนะครับผมอยากให้ทางบ้านทุกภาคส่วนได้พิจารณาติดตามนำไปต่อยอดนำไปประยุกต์และสร้างสังคมเราให้เข้มแข็งนะครับนอกจากนั้นผมย้ำอีกครั้งนะครับในเรื่องการปรองดอง หรือการปฏิรูปในปัจจุบันเนี่ยไม่เกี่ยวข้องนะครับไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการกระทำความผิดการสอบสวนดำเนินคดีกระบวนการยุติธรรมเรื่องนั้นก็ไปว่ากันนะอะไรที่อยู่ในกระบวนการก็ไปสอบสวนทวนความกันไปลงโทษอะไรก็ว่ากันไปนะแต่เราจะต้องปรองดองกันให้ได้ อย่าคิดว่าเราเอากฎหมายมาปรองดองมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจในเรื่องแรกนี้ด้วยนะครับเรื่องที่สองก็เรื่องเศรษฐกิจผมเข้าใจความเดือดร้อนนะผมร้อนกว่าท่านอีกนะก็ขออย่าวิตกกังวลกันมากนักนะในภาวะทางเศรษฐกิจมากนักนะตัวเลขต่างๆทั้งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมคุยกับผู้นำหลายประเทศก็เป็นเหมือนกันนะบางประเทศแย่กว่าเราอีกนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเร่งดำเนินการทุกอย่างให้ได้ด้วยความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนทุกอย่างน่าจะคลี่คลายขึ้นโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายในช่วงต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับหลายประเทศก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับแก้ไขทั้งระบบ ในส่วนของข้าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคท้องถิ่นนะผมไม่ไปตำหนิติเตียนใครนะครับวันนี้เราต้องเพิ่มความร่วมมือกันให้มากขึ้นเสียสละกันให้มากขึ้นแล้วเข้าใจนโยบายรัฐบาลเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาช่วยกันกำกับดูแลในเรื่องของการโครงการต่างๆนะครับการลงทุนอย่าให้เกิดทุจริตเลยนะครับ ก็มีข่าวโน่นข่าวนี่ผมก็ให้ตรวจสอบก็ยังไม่พบนะเรื่องการเรียกเปอร์เซ็นต์นะวันนี้มีข่าวลืออีกแล้วในหนังสือพิมพ์เขียนมาจากไหนผมไม่รู้นะ 50% แทนเดิมเรียก30วันนี้เป็น50โดยให้คสช.ให้ข้าราชการทหารอย่าให้เจอนะครับและหนังสือพิมพ์กูนาไปหามาด้วยว่าเอามาจากไหนนะ นั้นถ้าไม่มี ก็คงจะต้องว่ากันแต่ถ้ามีก็ต้องแจ้งผมมาอย่าไปเขียนอย่างนี้เสียหายกับรัฐบาลด้วยคสช.ก็เสียหาย ในส่วนของคสช.
ในส่วนรัฐบาลถ้าไปทำเอง ก็ลงโทษสถานหนักนะครับก็ต้องดำเนินคดีนะก็ขอเตือนทุกคนไว้ด้วยนะอย่ามาอ้างหลายคนบอกว่าผมจะพังเพราะเพื่อนพังเพราะพี่ นะผมไม่กลัวหรอกนะไปหามาไม่ว่าจะใครทั้งนั้นนะ ลงโทษทั้งนั้นนะครับในเมื่อผมเองพยายามยืนยันอยู่เสมอว่าต้องโปร่งใสนะ เรื่องทีวีก็ดูรายการที่เป็นประโยชน์บ้างแล้วกันนะครับจะดูละครบ้างอะไรบ้างผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเป็นความสุขของท่านนะ โอเคนะครับวันนี้อาจจะซีเรียสบ้างอะไรบ้าง แต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้คิดตามนะวันนี้ใช้เวลามากพอสมควรนะนี่เขาก็เตือนผมแล้วว่าพูดนานไปหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่พูดก็ไม่เข้าใจใช่ไหมพูดมากไปก็ไม่เข้าใจ แล้วก็เบื่ออีกต่างหาก พูดน้อยก็ไปอีกแล้วจะให้ผมอยู่ไหนหรือไม่พูดเลยก็แล้วแต่นะก็บอกกันมาแล้วกันนะครับขอบพระคุณนะครับทุกคนที่กรุณาฟังแล้วก็คิดตามอาจจะพูดเร็วบ้าง ก็บางคนก็บอกผมพูดเร็วเกินไปเข้าใจไม่เพียงพอก็ขอโทษเพราะเวลามันจำกัดนะแค่นี้ก็ยาวอยู่แล้วนะก็ขอโทษจริงๆสำหรับคนที่ไม่อยากฟังนะถ้าคนอยากฟังก็ต้องเห็นใจคน ไม่อยากฟังบ้างนะผมก็ต้องไม่รู้จะเอาใจใครนะแต่ผมต้องพูดไงนะผมต้องพูดเพราะผมเข้ามาตรงนี้แล้วถ้าไม่พูดก็ไม่ต้องเข้ามา ตรงนะครับขอบคุณครับขอบคุณยินดีที่ได้พบกันอีกสวัสดีครับ
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน